ครับในวิดีโอนี้ผมจะทดลองทำโจทย์ สอง นี้นะครับ โดยใช้ GUI นะแทนที่จะใช้เป็น Action Server นะครับ ก็คือรู้สึกติดใจตั้งแต่week ที่ เจ็ด นี้ที่ใช้ มีใช้ GUI นะฮะ รู้สึกว่า สนุกดีนะครับ ก็เลยจะลอง มาทำดูนะ สำหรับทางด้านของตัวส่งสัญญาณ นะ ก็จะเป็น ใช้ใช้อันเดิมนะฮะ ใช้ไม่ไม่มีเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็คือจะใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ เราจะส่งสัญญาณ นะครับ config ก็จะจะเหมือนเดิมทุกประการนะครับ ก็คือมี สาม Channel แล้วก็มีค่า mean เป็นเท่านี้ แล้วก็ค่า covariance มันเหมือนในคลาสนะครับ ก็ถ้าเราลองดู ถ้าเราลอง echo ดูเราก็จะเห็น Data นะฮะที่ที่ถูกส่งมานะครับ อันนี้ อ่า แล้วก็ ทีนี้นี่ก็คือตัวไฟล์ที่ผมลองเขียนดู นะครับ ก็มันจะดูยาวๆหน่อยแต่ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกเกี่ยวกับหน้าตาของของ GUI นะฮะ ส่วนอื่นๆเนี่ยเราก็เอาโค้ดที่จากในชั้นเรียนมามาใช้นะครับ อย่างเช่นการ subscribe sensor ที่ topic นี่นะ sensor data นี่ก็ก็เหมือนเดิมนะครับ แล้ว sensor callback ก็ จะ อ่านค่าจากตัว message data นี่เข้ามาใส่ในตัว ตัวที่เป็นตัวแปรของของ self เนี่ยนะฮะ แล้วผมก็มีปุ่มกด คือถ้ากดปุ่มนี้ปุ๊บก็จะทำการคำนวณนะครับ ก็เป็นปุ่มนี้ นะฮะ ส่วนตรงการไอ GUI นี่ก็สามารถที่จะ plot ตัวตัว signal ให้ดูได้ด้วยนะครับ ก็จะส่วน plot ก็เป็นตัวนี้นะฮะ ใช้ matplotlib นะฮะ ตรงนี้ผมศึกษาอยู่ ใช้เวลาอยู่เหมือนกันนะครับ ในที่สุดก็ก็ใช้งานได้นะฮะ ก็จะมีนิดนึงคือใน ไฟล์นี้ก็จะไม่ต้องใช้ตัว multi-thread นะฮะ เพราะว่าจะใช้ ตัว คือถ้าเกิดว่าผมเก็บข้อมูล พอผมกดปุ่มแล้วผมเก็บข้อมูลมาในฟังก์ชันนี้เนี่ย มันจะบล็อกที่ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้มันบล็อก ผมก็ใช้แค่ว่า set flag นะครับ set flag ว่าเมื่อไหร่สั่ง calibrate self calibration นี่ก็เป็น true นะครับ แล้วผมก็จะมาทำใน timer callback นี้นะ เมื่อไหร่ที่ self calibration เป็น true ก็จะมา ทำการคำนวณนะครับคือเก็บข้อมูลก่อนนะครับ ก็เป็น loop ละจุด loop ละจุด เพราะฉะนั้นมันจะไม่หยุดนะครับ มันจะไม่บล็อกตรงนี้นะครับ มันจะเก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ จนกว่า มันจะได้ครบตามที่เราต้องการที่เราสั่งไว้ เช่น ร้อย จุด หนึ่งร้อยห้าสิบ จุดอะไรนะฮะ ซึ่งเราจะมี entry box ที่สามารถที่จะเซตตรงนี้ได้นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ ได้ตามต้องการเราถึงจะ คำนวณนะครับ ซึ่งโค้ดในการคำนวณนี้ก็เอามาจากในชั้นเรียนนะฮะเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ผลเหมือนเดิมทุกประการนะครับ แล้วก็จะมี display ให้บนตัว GUI ด้วยนะครับ แล้วก็เขียนไปที่ YAML file นะครับ เหมือนเหมือนเดิมเหมือนในชั้นทุกประการนะฮะ โอเค งั้นก็จะมาลอง run ตัวนี้ดูนะครับ ก่อน ก่อนอื่นก็จะต้องแก้ใน CMake list ด้วยนะ ก็จะต้องเพิ่มตัว สคริปต์นี้เข้าไปตรงนี้นะฮะ โอเค อ่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผม นะผมหยุดตัวนี้ไปก่อนละกันนะครับ แล้วก็ colcon build นะครับ ก็จะ สร้างแพ็กเกจนะครับ แล้วเสร็จแล้วเราก็ลอง run ตัว Signal Generator นะครับ แล้วก็ run ตัว GUI นี้ นะครับ ด้วยคำสั่งอย่างนี้นะฮะ ก็จะเปิด GUI นี้ขึ้นมานะครับ ก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะเหมือนแอนิเมชันนะครับ คือถ้า Data ยังน้อยเนี่ย เราก็จะยัง เรียกว่าเพิ่ม Data ขึ้นจนถึงจำนวนหนึ่งนะครับที่ผมจะตั้งไว้ประมาณ สองร้อยหรือร้อยหนึ่งเนี่ย คือ เมื่อครบจำนวนนั้นแล้วนะฮะ มันก็จะ shift เอาทางด้าน Data ที่เก่าที่สุดออกไปนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะที่เลื่อน นะครับ อันนี้ก็ก็เป็นข้อดีที่ทำให้เราเห็นตัว Data นี้ได้ด้วยนะฮะ โอเค แล้วทีนี้ถ้าผมจะทำการ calibrate ผมก็กดปุ่มอันนี้นะครับ โดยที่ผมอาจจะเลือก จำนวนจุดได้นะครับ อย่างเราห้าสิบจุดอะไรนี้ก็ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็กด calibrate นะมันก็จะเก็บข้อมูลจำนวน ห้าสิบ จะเห็นว่ามันไม่บล็อกนะครับ ตัวกราฟที่ยัง work อยู่ใช่ไหมครับ อ่า แล้วเมื่อได้ครบ ห้าสิบ จุด มันก็จะคำนวณ ค่า mean ของ สาม channel แล้วก็ covariance matrix ออกมานะฮะ จะร้อยจุด นะครับ ก็ทำการเก็บข้อมูลนะครับ แล้วก็มันก็จะ write ไอ้ YAML file เหมือนเหมือน เหมือนในชั้นนะฮะ แล้วก็เรามาดูผลนี้เทียบกับ เทียบกับตัวที่เรา generate ไปนะครับ ก็ พบว่า ใกล้เคียงนะครับ ก็มี หนึ่ง สอง ลบหนึ่ง นะฮะ อันนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ นะก็ก็มีความแตกต่างเล็กน้อยนะฮะ แต่ก็ก็ถือว่าอยู่ใน ไม่ผิดไปมากนะครับ ก็สังเกตว่าถ้าถ้าผมเพิ่มจำนวนจุดนี้มากขึ้นมันมันจะจะแม่นยำขึ้นนะฮะ